พาสเปคหมัดต่อหมัด 3 หูฟัง Noise Cancelling น่าใช้แห่งปี 2022
Hakii Time Pro Lypertek Z5 และ Sony WF-1000X Mark IV
ตัวไหนดี ตัวไหนเหมาะกับใครไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้พบกับพวกเรานะครับ เป่ามั่นคงแก็ดเจ็ตครับ
และผมแพะมั่นคงแก็ดเจ็ตนะครับ จากร้านมั่นคงแก็ดเจ็ตนะครับ วันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
วันนี้นะฮะเราจะมาพาสเปคเช็คเสียงกับหูฟังตัวเด็ด 3 รุ่นนะครับประจำปี
ครับ
2022 ที่มีระบบ Noise Cancelling ครับพี่
ก็คือระบบตัดเสียงรบกวน
รุ่นแรกครับจะเป็นตัว Hakii Time Pro นะครับ
รุ่นนี้นะครับ
ต่อมาจะเป็น Lypertek Z5 ครับ และสุดท้ายครับผมเป็นตัว Sony WF-1000X Mark IV
Mark IV
เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะไปดูกันแบบหมัดต่อหมัดนะครับ รวบรัดแต่ว่าจัดเต็มนะครับสไตล์
รีวิวไวเวอร์
รีวิวไวเวอร์ เอาละครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ประเด็นสำคัญก่อนเลยนะครับนั่นคือตัวระบบ Noise Cancelling ครับ
ครับผม
เราจะใช้การจำลองนะครับจากเสียงที่เราฟังนี่แหละ
ของหูพวกเรานี่แหละใช่
นะครับผม
ครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับในยกที่1นะครับชัยชนะนะครับตกเป็นของ Sony WF-1000X Mark IV นะครับรองลงมานะครับก็จะเป็นรุ่น Lypertek นะครับ Z5 รุ่นนี้ และสุดท้ายนะครับก็จะเป็นรุ่น Hakii Time Pro รุ่นนี้นะครับ
ครับ เริ่มกันที่ตัว Hakii Time Pro เหมือนเดิมนะครับรุ่นนี้เป็นยังไงบ้างครับพี่แพะ
ครับ โอ้ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นที่คือถ้าเกิดคนที่ชอบเบสเป็นหลักตัวเนี่ยจะถูกใจมากๆเพราะว่าคือเบสมาแบบเป็นรูปเป็นสึนามิเลย
โอ้โหคือแบบกระหึ่ม
หนักแน่นมากใช่ในขณะที่เสียงร้องเนี่ยมันยังมีความชัดและกังวานอยู่
แน่นอน
แต่ถ้าเกิดจะขยับขึ้นมาอีกนิดนึงมาเป็นรุ่น Lypertek Z5
โหตัวนี้นี่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นที่เป็นโทนเบสเหมือนกันแต่ว่าเบสของตัว
ครับ
Z5 เนี่ยจะมีความกระชับกว่าก็ในเรื่องของเสียงกลางกับเสียงร้องเนี่ยจะติดอุ่นกว่าเล็กน้อยครับผมส่วนเรื่อง
ครับ
detail อื่นๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีทั้งคู่เลยครับ
และสุดท้ายนะครับมาที่รุ่น Sony นะครับเรื่องเสียงเนี่ยคือต้องบอกเลยแทบไม่ต้องจะบรรยายอะไรทั้งสิ้นอีกต่อไปแล้วคือสไตล์เสียงของเขานะครับตั้งแต่ย่านเบสนะครับย่านแหลมนะครับเสียงร้องเนี่ย
ครับ
ทำมาได้แบบพอดิบพอดีเลยย่านแหลมเนี่ยต้องบอกว่าเป็นจุดเด่นของเขาเลยนะมันจะมีปลายที่พลิ้วกว่าทั้ง2รุ่นที่ผ่านมานะครับทำให้มันสามารถฟังเพลงเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะหลากหลาย
โอเวอร์ออลกว่า
ฟังสนุกด้วย
เริ่มกันต่อที่ยกที่ 3 เลยนะครับสำหรับในเรื่องของไมโครโฟนครับพี่
ไมโครโฟน
ทดสอบไมโครโฟนของ Hakii Time Pro ครับผม
ทดสอบเสียง Lypertek Z5
ทดสอบเสียงไมโครโฟนของ Sony WF 1000X Mark IV ครับผม สรุปให้เลยนะครับสำหรับในเรื่องของไมโครโฟนนะครับสำหรับอันดับ 1 ก็ต้องเป็น Sony ต่อมานะครับอันดับที่2นะครับผมยกให้ตัวนี้แล้วกันนะฮะสำหรับ Lypertek Z5 ครับและสุดท้ายครับก็จะเป็นตัว Hakii Time Pro
Hakii Time Pro
มาตอนที่ยกที่ 4 เลยครับผมสำหรับในเรื่องของดีไซน์
ตัว Hakii Time Pro ตัวนี้นะครับ โดยลักษณะของตัวหูฟังก่อนนะครับ หูฟังเนี่ยจะมีลักษณะที่เป็นแบบก้านในส่วนของเคสนะครับ ลักษณะจะเป็นแบบทรงรูปไข่อย่างนี้นะครับ มีความสวยงามดูมินิมอลมากๆนะครับ Hakii Time Pro นะครับ เวลาเราสวมใส่เข้าไปเนี่ย มันจะมีความกระชับนะครับ สวมใส่ง่าย เวลาใส่เนี่ยมันจะไม่หลุดง่ายเลย
ครับมาตอนที่ตัว Lypertek Z5 เลยนะครับ ตัวเคสเนี่ยถือว่ามีขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับ ฝาเปิดขึ้นมาปุ๊บนะครับว่าเจอกับตัวหูฟังแบบนี้เลยนะครับผมทีนี้มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับสำหรับตัว
ครับ ครับ
Lypertek Z5 นะครับก็จะเป็นดีไซน์แบบเป็นทรงก้านเหมือนกับ Hakii Time Pro เลยนะฮะแต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยสังเกตว่าตัว body เขาจะมีความหนากว่านิดหน่อยเนื่องจากตัว
ครับ
driver ของเขานั่นเองนะฮะซึ่งเวลาสวมใส่นะครับผมนี่ถือว่ากระชับมากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าซีลเสียงดีมากในตอนนี้ผมรู้สึกเหมือนจะกะเสียงพูดตัวเองไม่ถูก
ครับ <laughs>
มาตอนที่รุ่นสุดท้ายนะครับคือเมื่อก่อนเนี่ยของ
ครับใช่
Sony เขาจะเป็นวางนอนนะเดี๋ยวนี้สามารถวางตั้งได้แล้วนี่
ใช่ เคสจะใหญ่ๆหน่อย
ใช่และใหญ่ตอนนี้เล็กแล้วนะครับผมและนอกจากนี้นะครับตัวผิววัสดุของเขาเนี่ยมันจะเป็นเนื้อ
ครับ
matte ผิวด้าน
ใช่ใช่
เวลาจับอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างกระชับมือ ทีนี้เปิดฝาขึ้นมานะครับก็มาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับซึ่งตัวหูฟังเนี่ยต้องบอกเลยว่ามีดีไซน์น่ารักมากพี่นี่นะฮะดีไซน์ของเขาก็จะเป็นแบบทรงกลมๆเหมือนลูกชิ้นเลย
ครับ ใช่ ครับ ครับ
ทำให้ตอนที่เราสวมใส่นะสังเกตดูนะครับมันจะแนบได้ดีนะครับแล้วก็
ตามหลักสรีรศาสตร์
ถูกต้องนะครับแล้วก็ค่อนข้างใส่สบายพอสมควรนะฮะ
ครับ ครับ
มาถึงในยกที่ 5 แล้วนะครับผมรอบนี้เนี่ยจะเป็นในส่วนของทางฟีเจอร์กันบ้างนะครับพี่เอาตัวแรกก่อนเลยครับพี่แพ้เป็นไงฮะ
ครับ โอเค รุ่นแรกนะครับ Hakii Time Pro นอกจากเรื่องเสียงเรื่องการตัดเสียงเขายังมีตัวฟังก์ชันหนึ่งเขาเรียกว่าฟังก์ชัน Game Mode นะครับ ซึ่งฟังก์ชันตัวนี้มันจะมีอัตราที่ delay เนี่ยต่ำมากๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรายิงปืนเสียงยิงปืนเนี่ยเสียงจะตรงกับตัวภาพเลย
ครับผม กับภาพเลย ในส่วนของตัว Lypertek Z5 นะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของเขานะครับนั่นก็คือในเรื่องของระบบเสียง
ครับ
LDX นะครับผมเพื่อปรับจูนเสียงนะครับให้สามารถฟังต่อเนื่องได้นานขึ้นนะครับมีเนื้อเสียงที่ฉ่ำขึ้นนะครับ
ครับ ครับ และรุ่นสุดท้ายนะครับจะเป็นรุ่น Sony นะครับ ต้องบอกว่าเป็นสิ่งที่ชูเข้ามาของสไตล์ Sony เลยเนี่ยคือระบบ
ครับ
DSP ที่เรียกว่า DC
เจ้าระบบ DC นะครับไม่ใช่ DC ธรรมดาพี่
ครับ
DC แบบ Extreme เลยทีเดียวนะครับทำหน้าที่นะครับในการ Upscale ของตัวไฟล์เพลงที่เป็นไฟล์
ครับ
MP3
ครับ
ไฟล์ OGG นะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับการฟังสตรีมมิ่งอย่าง Spotify เจ้าระบบ DC Extreme เนี่ยนะครับก็จะช่วยเสริมคุณภาพเสียงตรงนี้นะครับ
เขาเรียกว่าชดเชยเสียงที่มันสูญหายไปนะครับ ให้กลับมามีคุณภาพที่ดีขึ้น
เอาละครับพี่แพ้ตอนนี้ถึงเวลาที่เราต้องสรุปแล้วครับพี่ว่าแต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะฮะ
ครับ
เริ่มจาก Hakii Time Pro ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่ชอบนะครับหูฟังนะครับที่สามารถเล่นเกมได้นะครับมีอัตรา delay ที่ต่ำมากสวมใส่กระชับ
ครับ
body ที่แบบหยิบจับง่าย แล้วก็มีความมินิมอลกันน้ำแนะนำนะครับรุ่นนี้นะครับ Hakii Time Pro ในราคาอยู่ในช่วงประมาณ 3,000
ครับผม
ครับ
ต่อมานะครับจะเป็นตัว Lypertek Z5 นะครับรุ่นนี้เนี่ยก็จะตอบโจทย์กับกลุ่มคนที่ต้องการคุณภาพเสียงที่ดีขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะครับแล้วก็มีในเรื่องของตัวไมโครโฟนที่ชัดเจนนะครับผมสามารถปรับแต่งเพิ่มเติมในแอปได้นะฮะถือว่าตอบโจทย์มากๆในช่วงราคา
อ่า ครับ ครับ
5,000 บาทครับ
และสุดท้ายนะครับสำหรับคนที่ชื่นชอบนะครับฟังก์ชันนะครับต่างๆเลยที่ความมีความฉลาดมากทั้งวัสดุดีหน้าตาดีก็ต้องขอแนะนำตัวนี้นะครับ Sony WF-1000XM4 รุ่นนี้นะครับในราคาอยู่ในช่วง
ไม่เกิน 9,000 บาทครับ
ครับผม
และทั้งหมดนี้นะครับผมก็คือรีวิวหูฟัง True Wireless ทั้ง 3 รุ่นนะครับที่มีความน่าสนใจในปี 2022 นี้ครับผมและถ้าหากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่อยากจะซื้อแล้วก็สามารถดูในรายละเอียดเพิ่มเติมที่
ครับ
description ด้านล่างเลยครับ
หรือ search คำว่ามั่นคงgadgetนะครับที่แอป Shopee นะครับซึ่งเราจะมีโปรโมชั่นนะครับหมุนเวียนกันเป็นประจำทุกๆเดือนนะครับ
และถ้าหากท่านใดนะครับที่อยากจะให้เรารีวิวหูฟังลำโพงหรือ gadget อื่นๆเพิ่มเติมนะครับก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด
ครับ ครับ
Subscribe นะครับให้กับช่อง Shopee Thailand ด้วยนะครับผม
Shopee Thailand ครับ
วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ